สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคนมาทานข้าวด้วยกันจ้า
ใช่ค่ะ
น้ำเพชรกินข้าวกับหยังน้อนี่ แกงจืดนะคะ ทุกคน หัวไชเท้าอร่อยอร่อย ใครชอบทานมั่งคะเนี่ย หัวไชเท้านี่แซ่บด้วยจ้ะ อร่อยแกงจืดหัวไชเท้าใส่ ใส่กระดูกหมูนะคะ แบบกระดูกซี่โครงอร่อย ต้มเปื่อยๆตุ๋นเปื่อยๆหลุดออกมาดีๆทุกคนจ้ามาจ้าทานข้าวจ้า อ้าวจัดการเลยหนูน้อย มาด้วยจ้ากินข้าวนำกัน ส่วนพลอยก็มีพริกน้ำปลาใส่กระปุกเอาไว้ทุกคน ทำเอาไว้ นี่ ดองเอาไว้ แต่ว่าถ้าเราทำใหม่ๆมันจะเผ็ดมาก ถ้าเราดองแล้วพริกจะไม่เผ็ดเลยทุกคน อร่อย ไปดองน้ำปลาพริกน้ำปลาทุกคน อร่อยอร่อย มาจากกินข้าวแซ่บๆกัน ใครมาทำช้อนแม่เป็นแบบนี้เลยฮะ ช้อนนี้ผู้ใดเป็นคนใส่ก่อน
หนูไม่รู้อะ
อย่ามาต่ำ
แต่หนู เห็นมันเป็นแบบนี้หนูก็อยากให้มันเหมือนเดิมค่ะ
มากินข้าวนำกัน อืม
ทำไม่ได้มันมันหนัก
นี่อย่างนี้คือติดจ้ะนี่ เป็นอย่างค่ะ
นี่
อืม
แล้วลูก
มาจ้าทุกคน ทานข้าวด้วยกัน มากมากค่ะ หัวไชเท้านี่กินแซ่บดีก็มากินค่ะ แกงจืดหัวไชเท้านะคะ เรามีจืดแล้วเราก็เอาพริกน้ำปลาโรยก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะพริกน้ำปลาใส่เลย มาจ้ะกินข้าวแบบง่ายๆเฮียเขาทานข้าวไปแล้วเหลือแต่เราสองคนนะจ๊ะ เรายังไม่ทานเราก็เลยมาชวนเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันจ้ะ อืม
หนูกำลังจับกามันอยู่
อืม อร่อยไหม
อร่อยค่ะแม่
ทานข้าวด้วยกัน อืม อร่อยดีซดน้ำ อืม หมูเอาไปยัง นี่ไงเอามาตักให้ แกะเอาเด้อ
ค่ะมีกระดูกมันด้วย
แกะง่ายๆจ้ะ มันแกะง่ายๆ เพราะว่าแม่ตุ๋นไว้นานอยู่ อืม อร่อยทุกคน มาเด้อจ้ะกินข้าวแกงจืด แค่นี้ก็อร่อยได้จ้า
ค่ะ
เต็มปาก <laughs> ลูกสาวกินข้าวหมูใหญ่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ